และเท้าเราเดินทุกวัน นะครับ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนอกจากดวงท่านสวย พูดก่อนเลยดวงท่านสวยคือเจ้าของเท้าเขาอาจจะไปทำอะไรมา เราไม่รู้แต่อยู่ๆปุ๊บเข้ามาแล้วเรานวดให้ประกอบกับเราไม่ค่อยได้ทำบุญแล้วไปนินทาชาวบ้านไว้เยอะดวงซวยมานวดไปแล้วเขาเป็นลม เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้น ทำบุญให้ตัวเองไว้บ้างแล้วคิดในทางที่ดีนะครับคิดดีทำดีแล้วท่านจะได้ดีถ้าไม่ได้ดีก็ทำต่อไปเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็ได้ดีแบบที่ผมได้ณวันนี้นะครับนั่นน่ะท่านทำต่อไปทำเรื่อยๆเหนื่อยอย่าไปท้อเหนื่อยก็พัก เมื่อพักเหนื่อยแล้วหายเหนื่อยก็เริ่มต้นเดินใหม่นะครับเดินไปที่ไหนไม่มีใครเขาสรรเสริญท่านทุกคน อย่างน้อยขอให้เขานินทาท่านน้อยที่สุดละกัน นะอย่าไปหวังเลยว่าจะทำอะไรแล้วไม่มีใครนินทาแต่ขอให้มีนินทาแต่ถ้าท่านทำดี ผลดีที่ท่านทำนั่นแหละจะเป็นเกราะจะมีคนคอยแก้ต่างให้โดยที่ท่านไม่ต้องลงไปเอาตัวลงไปแก้ต่างด้วยตัวเองเห็นไหมครับในหนังสือการแบ่งพื้นที่ หน้ายี่สิบนะก่อนจะหาจุดหนึ่งสามสองห้าเจ็ดขั้นตอนที่หนึ่ง เป็นยังไงครับให้แบ่งครึ่งนิ้วโป้ง ผมผมจะไม่เรียกนิ้วหัวแม่เท้านะผมจะเรียกว่านิ้วโป้ง เพราะเพราะมันสั้นดีนะครับให้แบ่งครึ่งนิ้วโป้งในแนวตั้งท่านก็แบ่ง นะครับแบ่งครึ่งนิ้วโป้งในแนวตั้งอ่ะแล้วผมบอกให้ก่อนแล้วกัน เวลาไปนวด ไม่ต้อง วาด understand โอเค อ่า when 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 you massage นะครับ you don't drawing you don't draw in the ตีน นะเข้าใจนะไม่ไม่ไม่ต้องนวดเอ้ยไม่ต้องวาด ไปถึงก็เอาโลชั่นแล้วก็ นวดได้เลยนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมือท่านจะเลอะแล้วเวลาวาดเนี่ยลูกศิษย์ผมมาถามอาจารย์อาจารย์ใช้เวลานวดเท่าไหร่ผมบอกใช้ประมาณหนึ่งชั่วโมงทำไมหนูใช้เวลาต้องสามชั่วโมง อ่ะเธอไปทำอะไรเขาวาดเท้าทั้งหมดก่อน คิดดูข้างละหกสิบสองจุดวาดเท้าทั้งหมดเสร็จแล้วแล้วค่อยนวด มันเสียเวลาเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องนวดสโลว์เลย เอาโลชั่นทาแล้วก็นวดแต่ในการนี้เรามาเรียนให้เห็นภาพว่ามันจุดมันอยู่ตรงไหนนะครับ ให้แบ่งครึ่งในแนวตั้งคือขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองให้แบ่งครึ่งในแนวนอน ผมผมมองอย่างนี้อาจจะ เดี๋ยวจะงออย่างนี้มากเดี๋ยวก็จะ อ่า ให้แบ่งครึ่งในแนวตั้งและแบ่งครึ่งในแนวนอนเราก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมอยู่สี่มุมหรือกากบาทสี่เหลี่ยมอยู่นะครับเข้าใจนะครับขั้นตอนนี้เมื่อเข้าใจเรามาดูแล้วจุดสะท้อนที่หนึ่งอยู่ตรงไหนพร้อมยังครับ อ่ะอยู่ตรงไหนครับ อยู่ อยู่ตรงไหน อยู่สี่เหลี่ยมด้านบนด้านใน ที่ติดกับนิ้วชี้ผมไม่อยากให้ท่านจำว่าอยู่ด้านขวา เพราะอะไรครับเพราะถ้าเท้าซ้ายท่านจำอยู่ด้านขวา เวลาเท้าขวาท่านจะต้องอยู่ด้านซ้าย อาจจะงง อยู่ด้านบนด้านใน ที่ติดกับนิ้วชี้เห็นไหมคืออาจารย์ของผมเนี่ยท่านหาว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วท่านยังตอกย้ำอีกว่ามันจะต้องอยู่ตรงนี้ มันจะต้องอยู่สี่เหลี่ยมด้านบนแล้วอยู่ด้านในแล้วยังไม่หยุดแค่นั้นมันจะต้องอยู่ติดกับนิ้วชี้มันจะอยู่ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้เพราะมันไม่ติดกับนิ้วชี้เห็นไหมครับ เข้าใจนะอันนี้คือจุดสะท้อนที่หนึ่งวิธีการนวดในนั้นในรูปมีอยู่แล้วแต่ตรงนี้คือท่านก็นวดขึ้นนวดลง นะครับเดี๋ยวค่อยสาธิตให้ดูความหมายก็คือสมองใหญ่หรือส่วนของศีรษะ นะครับอันนี้คือจุดที่หนึ่ง ต่อไปคือจุดสะท้อนที่ สาม จุดสะท้อนที่สามอยู่ไหน อยู่สี่เหลี่ยมด้านล่างด้านในที่ติดกับนิ้วชี้วงเล็บอยู่ใต้จุดสะท้อนที่หนึ่ง นะครับอยู่ ถ้าเรามักง่ายเราจะเขียนว่าอยู่ใต้จุดสะท้อนที่หนึ่งถ้าท่านลืมจุดสะท้อนที่หนึ่งแล้วเป็นไงจุดที่สามลืมด้วยแต่อาจารย์ผมก็บอกแล้วมันจะต้องอยู่สี่เหลี่ยมด้านล่างด้านในที่ติดกับนิ้วชี้วงเล็บเพื่อความตอกย้ำย้ำมันเข้าไป มันจะต้องอยู่ใต้จุดสะท้อนที่หนึ่ง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นจุดเราจะชัดเจน และแม่นยำนิ้วจะโป้งจะกว้างจะสูงยังไงก็แล้วแต่มันต้องแบ่งครึ่งแนวตั้งแบ่งครึ่งแนวนอนจุดที่หนึ่งจุดที่สาม เข้าใจไหมครับสองจุดนี้ ความจริงสองจุดนี้ก็พอแล้ว จุดที่สามคือสมองเล็กหรือสมองส่วนความจำ จุดที่สามเนี่ยมันจะสำคัญมากเดี๋ยวเวลานวดผมจะบอกว่าสำคัญยังไงนะครับ ต่อไปคือจุดสะท้อนที่สองจุดสะท้อนที่สองจะอยู่ปลายนิ้วของทุกนิ้ว นะครับจุดสะท้อนที่สองเนี่ยจะอยู่ปลายนิ้วบางคนบอกจะอยู่เหนือเล็บบางคนจะบอกว่าจะอยู่ใต้เล็บก็ได้นะครับเห็นไหมจุดสะท้อนที่สอง นะครับ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของหน้าผากต่อไปคือจุดสะท้อนที่ ห้า อยู่ไหนจุดสะท้อนที่ห้าจะอยู่ด้านข้าง ด้านข้างด้านในนิ้วโป้ง ขออนุญาตอ่าอยู่ตรงเนี้ยนะครับ วาดจากด้านในออกมา แล้วก็วัดขึ้นไปครึ่งเซนแล้วก็วาดอีกหนึ่งเส้น นะครับตรงนี้ก็คือตำแหน่งของจุดสะท้อนที่เจ็ดจะสะท้อนไปยังตำแหน่งของคอก็คือบริเวณเนี่ยท้ายทอยตรงเนี้ย นะครับ ท่านมีปัญหาปวดคอคอเคล็ดคอตกหมอนคอหมุนไม่ได้ไม่ไม่ใช่หมุนรอบวงกลมนะ คือคือคอหมุนไม่ได้คือธรรมดาหลักเนี่ยคอเราจะหมุนได้ คางจะมาชนกับไหล่ นะครับแต่บางคนจะได้แค่นี้มันไปไม่สุดนวดตำแหน่งนี้จะช่วยนะครับ หรือคนที่คอเคล็ดเมื่อนวดตำแหน่งนี้ก็จะทำให้คอดีขึ้นทำไมคออยู่ระบบสมองถ้ากล้ามเนื้อคอท่านมีปัญหา มันจะไปบีบ ไปทับเอาเส้นเลือด ไปทับเอาเส้นประสาททำให้เส้นเลือดตีบได้เมื่อเส้นเลือดตีบเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองได้ไม่ดีก็อาจจะทำให้เส้นเลือดสมองเนี่ยเลือดไปเลี้ยงได้ไม่ดีก็จะเกิดอาการตีบตัน หรือบางครั้งไปแล้วลิ่มเลือดมันไปแล้วเส้นเลือดเล็กมันก็จะตันแล้วก็แตก แตกถ้าเกิดหาหมอทันก็อาจจะอัมพฤกษ์อัมพาตถ้าหาหมอไม่ทันก็อาจจะ เดสบอลเล่ เพราะฉะนั้นนวดเพื่อให้กล้ามเนื้อตรงนี้มันได้คลาย คนที่มีปัญหา ออฟฟิศซินโดรมเป็นเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเจ้าหน้าที่แบงค์นับเงิน นะนับเงินเก่งมากนั่งอย่างนี้มันทั้งวัน นะกรุณาดูแลตัวเองหรือคนที่นั่งคีย์คอมพิวเตอร์ นะหรือพวกที่ทำร้ายตัวเองชอบเล่นเกมนานๆ นะครับเล่น iPad เล่น iPhone นะมีเงินแทนที่จะซื้อ iPad ใหญ่หน่อยไม่เอามันใหญ่ไปเอา iPhone เล็กๆนะแล้วก็นิ้วจิ้มจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดนะครับนะ นวดตัวนี้นะครับจะช่วยได้นะครับนี่คือตำแหน่งของเบอร์หนึ่งเบอร์สามเบอร์สองเบอร์ห้าและเบอร์เจ็ดต่อไปคือจุดสะท้อนที่สี่ของระบบสมองคือเบอร์สี่เบอร์สี่ก็อยู่พื้นที่สี่เหลี่ยมทั้งบนและล่างของพื้นที่สี่เหลี่ยมที่เหลือ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของต่อมใต้สมองนะครับต่อมใต้สมอง ซึ่งถ้าท่านนวดหนึ่ง สาม สอง ห้า เจ็ดแล้วก็บวกกับหมายเลขสี่ในบุตรหลานที่อยู่ในวัยเจริญเติบโต มันจะนวดกระตุ้นการเจริญเติบโตเพราะต่อมใต้สมองเนี่ยจะผลิตฮอร์โมนหลายๆตัวหนึ่งในนั้นคือ growth hormone และ growth hormone นี้ถ้านวดและในผู้ใหญ่หลั่งได้ดีมันจะทำให้กล้ามเนื้อกระชับขึ้น นะครับกล้ามเนื้อกระชับ เชื่อไหมอย่างผมไปนวดท่านขวัญแก้วเนี่ยนะ ท่านกางแขนอย่างเงี้ย ตรงนี้ไม่หย่อนคอเลยนะ และกล้ามเนื้อขาเนี่ยนวดแล้ว แข็งเป๊ะๆเลย นะครับ อ่ะนวดนวดอย่างเงี้ย นวดอย่างเงี้ยจะจะช่วยแต่ถ้าเกิดท่านจะไม่ให้ตรงนี้หย่อนคล้อยวิธีง่ายๆยกมือขึ้นแล้วก็กำแบร้อยครั้ง นะครับอย่างเงี้ยกำแล้วก็แบร้อยครั้ง เสร็จแล้วก็เอามือลงแล้วก็กำแล้วก็แบ ทำอย่างเงี้ยแล้วกล้ามเนื้อตรงนี้จะดีขึ้น นะครับในสุภาพสตรี นะครับ อ่ะจบแล้วระบบสมอง เนี่ยหกจุด ง่ายๆอันนี้เข้าใจนะ เข้าใจขออนุญาตลบนะครับผม นวดกี่นาทีวันหนึ่งกี่ครั้ง นวดไม่เป็นนาที วันหนึ่งกี่ครั้งก็ได้ให้นวดตอนที่ว่าง อ่ะทำไมอ่ะ ฮะ ชัดไหม ไม่ไม่ต้องถามต่อเลยใช่ไหมว่าจะนวดเช้านวดกลางวันนวดเย็นนวดก่อนนอนหรือนวดก่อนอาหารหลังอาหารนะครับ เอาเอานวดตอนที่ว่างอ่ะ
อาจารย์คะอย่างรายนี้ที่เขาเป็นผิวหนังแห้งแล้วก็มีความเครียด อันนี้คือนวดจนผิวหนังชุ่มชื้น เพราะว่าระบบไหลเวียนไหมคะ
คือคือต้องบอกก่อนว่าผิวหนังผมบอกนวดให้ตาย ถ้าคุณไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ผิวหนังแห้งเพราะอะไรต้องถามเจ้าตัว ดื่มน้ำน้อยเครียด ใช่ไหมไม่ได้ใช้ครีมบำรุง มีเงิน แต่ไม่ใช้เพราะเท้ามันอยู่ต่ำไม่มีคนเห็น ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่เหรอครับอ๋อขอขอประทานโทษผมใส่ร้ายมากเกินไปใช่ไหมทาครีมเยอะด้วยใช่ไหมเออ แต่ ทาครีมเนี่ยในครีม มี สารเคมี มันอาจจะยิ่งทาก็เลยทำให้ยิ่งแห้ง ดื่มน้ำให้เยอะ ร่างกายเราต้องการน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายคือน้ำ ถ้าท่านขาดน้ำ ความสดชื่น สุภาพสตรีจะมีสุภาษิตสมัยโบราณเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้สวยแบบมีน้ำมีนวลแต่ปัจจุบันหญิงไทยเรามีนวลแต่ขาดน้ำคืออ่ะตอนนี้ทุกคนลองนั่งไขว่ห้าง แล้วยกเท้ายกเท้านั่งไขว่ห้างถอดถุงเท้า จุดเนี่ยมันนิดเดียวเองท่านใช้โลชั่นนิดเดียว มันจะประหยัดไม่ต้องใช้เยอะท่านก็ใช้โลชั่นแตะลงไปที่จุดเห็นไหมครับ เห็นไหม เมื่อแตะที่จุดแล้วเวลาท่านนวดตัวเองเนี่ยส่วนมากจะเป็นนิ้วชี้หรือนิ้วกลางใช่ไหม บางคนอาจจะเป็นนิ้วโป้งได้ไม่เป็นไรท่านก็ใช้ปลายนิ้วชี้เนี่ยกดลงไป เนี่ย ท่านทำยังไงก็ได้ล็อกนิ้วเอาไว้ แล้วกดเห็นไหมครับนวดนวดแค่ตำแหน่งเบอร์หนึ่งเนี่ยอย่างถ้าตรงนี้นวดก็คือนวดขึ้นนวดลง เห็นไหมครับ หรือใช้นิ้วโป้งกดอย่างนี้ ในกรณีที่เรานวดนวดตัวเองนะ เห็นไหม